สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปเกาะราชากันค่ะ โดยเราจะพักที่ที่พักที่ชื่อว่า The Racha นะคะ ตอนนี้จอยมาถึง The Racha Lounge ที่อยู่ตรงท่าเรือแล้วนะคะ ที่นี่พอเรามาถึงเขาก็จะมีเลาส์รับรอง แล้วเราก็สามารถที่จะเช็คอินที่นี่ได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะจะเป็นเลาส์นะคะที่ใช้สำหรับเช็คอิน เราก็จะเช็คอินทางนี้ได้เลยนะคะ ก็นั่งรอขึ้นเรือระหว่างรอขึ้นเรือนะคะ ก็จะมีอาหารว่างนะคะ พวกขนมใส่ไส้ ลูกชุบนะคะ เค้กกล้วยหอม ชากาแฟนะคะ น้ำผลไม้ให้รับประทานระหว่างรอนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรือกันตอนบ่ายโมงค่ะ ค่ะมาถึงห้องพักของเราในวันนี้ที่ The Racha กันแล้วนะคะ วันนี้จอยได้ห้อง สองศูนย์สาม ค่ะ เป็นห้องที่เป็นแบบเอ่อ Grand Deluxe Beachfront นะคะ ซึ่งได้รับอัปเกรดมานะคะ พอเข้ามาในห้องนะคะ จะเห็นว่าเขาจะตกแต่งเตียงให้เราด้วยนะคะ สวยงามมาก เพราะว่าจอยแจ้งเขาว่าเรามาฉลองครบรอบ แปด ปี Anniversary นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนสิ่งที่จอยชอบมากที่สุดในห้องนี้เลยก็คือวิวนะคะ วิวจากเตียงนอนนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นวิวที่แบบสวยมากนะคะ สามารถที่จะนอนบนเตียง ชิลๆอ่านหนังสือจิบไวน์แล้วก็มองดูทะเลใสๆสวยๆแบบนี้ได้ทั้งวันเลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวลองเปิด ประตูออกไปนะคะ ระเบียง ซึ่งด้านขวาเนี่ยก็จะมีคล้ายๆกับโซฟาให้นั่งเล่นด้วยนะคะ ค่ะ ก็ถัดมานะคะ ก็จะมีทีวีจอใหญ่พอสมควรนะคะ มีหนังให้เลือกดูด้วยนะคะ แล้วก็ห้องนี้เนี่ยจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวด้วยนะคะ เป็นแบบอยู่ทางด้านขวามือของห้องนะคะ นี่ ก็ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็สามารถแบบแช่เล่นได้เป็นแบบ private นะคะ มีเอ่อที่นั่งมีเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเราอยากจะแบบว่ายน้ำไปด้วยชมวิวทะเลไปด้วยนะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เป็นแบบ ห้องที่วิวดีมากเลยนะคะ ชอบมาก ค่ะถัดมานะคะ เราก็จะมาเดินดูบริเวณภายในห้องนะคะ อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีแบบรองเท้าชายหาด รองเท้าใส่ในห้อง เสื้อคลุมอาบน้ำนะคะ กระเป๋าไปทะเล ร่ม ยากันยุง ไฟฉายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ด้วย ครบถ้วนมาก ถัดมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ซึ่งก็จะมี Welcome Fruit ให้นะคะ แล้วเขาก็มีไวน์ให้เราด้วยนะคะ ขวดหนึ่ง น่าจะเป็น complimentary นะคะ ถัดมาทางฝั่งด้านนี้บ้างนะคะ นี่เลย เป็นมินิบาร์นะคะ แล้วก็เครื่องชงกาแฟสดค่ะ อันนี้แบบดีมากเลยนะคะ ชาก็ เอ่อมีหลายรสให้เลือกนะคะ รวมถึงเครื่องทำกาแฟนะคะ แล้วก็มีตู้เซฟให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกาแฟของเขากันด้วยนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะก็จะเป็นเอ่อห้องที่เราจองมาในวันนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่ก็ใหญ่มาก มี bathtub ด้วยนะคะ แล้วก็มีแบบ rain shower เป็นแบบ outdoor ด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากแบบอาบน้ำใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ ส่วนถ้าใครแบบไม่ชอบ outdoor ก็มีเป็น shower indoor ให้ด้วยนะคะ อ่างล้างหน้าก็จะมีสองอ่างนะคะ มาเป็นคู่ก็ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ สุขานั่นเอง อันนี้เป็นประตูเปิดออกไป ซึ่งจะเชื่อมกับสระว่ายน้ำนะคะ ที่ตะกี้พาชมไปแล้วเนาะ แล้วก็เป็น outdoor rain shower นะคะ อยู่ตรงนี้ ร่มรื่นมากที่นี่ ค่ะ เป็นยังไงคะ ห้องพักของ The Racha นะคะ เป็น Grand Deluxe Beachfront เนี่ย สวยงามแล้วก็แบบพักสบายมากเลยนะคะ เป็นอีกโรงแรมหนึ่งเลยที่จอยชอบนะคะ แล้วก็อยากจะกลับมาซ้ำค่ะ ขอตัวไปนั่งชมวิวก่อนนะคะ
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
Good morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงเช้านะคะ จอยก็จะออกมาเดินเล่นนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีผีเสื้อเยอะมากเลยนะ แบบ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ ตอนเช้า วันนี้แบบแดดยังไม่แรงมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณชายหาดนะคะ ที่เป็นหาดส่วนตัวของที่นี่นะคะ ก็จะมีเตียงผ้าใบนะคะให้นอน ซึ่งถ้าเป็นตอนบ่ายเนี่ยมันจะเริ่มร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครมาแนะนำมานั่งช่วงเช้าๆอย่างนี้นะคะ ก็จะชิลดีมากเลย อู้ <laughs>
เราสไตล์เราก็โอเคได้แต่รวบผมนิดนึงให้ดูสุภาพนิดนึงถ้าใส่หมวกได้ไม่เป็นไรแต่ว่า พอพี่ชอบเลย
เดี๋ยวเราจะเดินไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ห้องอาหารเช้าก็จะอยู่บริเวณตรงนั้นนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีเปลให้นอนเล่นด้วยนะคะ ชิลมาก แฮปปี้สุดๆ ค่ะ ก็ถึงเวลา breakfast time แล้วนะคะ ที่นี่ก็ห้องอาหาร เอ่อ จะอยู่ริมทะเลนะคะ แล้วก็มีอาหารให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ เช้านี้จอยจะเริ่มด้วยข้าวต้มหมูก่อนค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ชิลมาก
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?
ค่ะหลังจากที่เราขึ้นจากทะเลนะคะ ไปดำน้ำดูปลาเล่นแล้วนะคะ เราก็มาว่ายน้ำเล่นต่อที่สระว่ายน้ำของส่วนกลางนะคะสระว่ายน้ำที่นี่ก็ยาวแล้วก็ใหญ่โตพอประมาณเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นแบบเห็นวิวทะเลแบบ infinity ด้วยนะคะ ค่ะหลังจากรับประทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะจอยจะลงไปเดินเล่นที่ชายหาดกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะก่อนที่จะนั่งเรือกลับในวันนี้ค่ะ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ บอกว่าให้เรามาเช็คเอาท์ที่บริเวณล็อบบี้ตรงนี้นะคะตอน สิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็เรือจะออกจากที่นี่นะคะตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าสดใสมากแล้วก็ทะเลสีสวยมากเลยค่ะ สามวันสองคืนที่นี่นะคะผ่านไปเร็วมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากมาพักผ่อนแบบสงบจริงๆนะคะแล้วก็รีแลกซ์สุดๆก็ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ The Racha นะคะ เนี่ยนะคะ น้ำใสมากวันนี้ แฮปปี้สุดๆ